ทุกคนดู ดูธรรมชาติของเยอรมัน ทุกคนดูสินี่ทุ่งข้าวสาลีนะ ถ้าเป็นข้าวบ้านเราก็น่าจะเกี่ยวได้ละ เกือบละ เกือบเกี่ยว แถวนี้นะ หลังสุดท้ายเลย หลังสุดท้าย เดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่หลังนี้นะ หลังนี้ ทุกคนดู ดูธรรมชาติของเยอรมัน ธรรมชาติสุดๆเลยทุกคน ถามว่าให้มาซื้อบ้านอยู่แถวนี้มาไหม ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะ Life in Germany วันนี้แหม่มพาเพื่อนๆ มาเดินที่ข้างหลังที่แหม่มทำงานนะคะแหม่มทำงานที่จังหวัดเล็กๆนะคะ แล้วที่เนี่ยจะมีชาวไร่ชาวสวนเยอะมากนะคะ หมู่บ้านที่แหม่มทำงานนะคะ ก็จะมีชาวไร่ชาวสวนเขาทำข้าวสาลีนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มันฝรั่งต้นหอม หอมใหญ่ อ่า แล้วก็อะไรอีกนี่นี่เชอรี่นะคะ เห็นไหม ข้างบนนี้นะคะ เป็นเชอรี่ แล้วก็แอปเปิลก็คือผักผลไม้ต่างๆของแคว้นนี้นะคะ แมมอยู่ทางใต้ของเยอรมันนะคะ ก็คือบาวาเรีย หรือที่นี่เราเรียกกันว่าบาเยิร์นนะคะ นี่ข้างหลังที่ทำงานนะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดู นู่น แถวนี้นะ หลังสุดท้ายเลย หลังสุดท้าย เดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่หลังนี้นะ หลังนี้ <laughs> วันนี้ได้ออกงาน ไม่ใช่สิ ได้เลิกงานเร็ว หนึ่งชั่วโมง นี่คือทุ่งข้าวสาลีนะ ถ้าเป็นข้าวบ้านเราก็น่าจะเกือบเกี่ยวได้แล้วอะดูสิ ออกเป็นสีน้ำตาลทองทองแล้วทุกคนสวยมากดู ดู สวยเนาะ อืม ใกล้จะสุกแล้วล่ะ นู่นเยอะแยะเลยนู่น ที่มาทำงานที่เนี่ยแบบมีความสุขกับธรรมชาติอ่ะ เราก็ได้เห็นวิถีชีวิตของคนเยอรมันอย่างแท้จริง คือคนเยอรมันก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกภาคนะ ที่แมมอยู่เนี่ยเป็นภาคใต้นะคะ ก็คือบาวาเรียนะ ภาษาเยอรมันบาเยิร์นนะคะ แล้วเนี่ย นี่คือวิถีชีวิตของคนบ้านนอกเยอรมันนะ แถวเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยจังหวัดเนี้ย อยู่ห่างจากที่แหม่มอยู่เนี่ย ขับรถมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะ อืม แล้วในละแวกที่แหม่มทำงานเนี่ย จะมีชาวไร่ชาวสวนเป็นส่วนมาก ก็เนี่ย ปลูกข้าวสาลี ตาลตะวัน มันฝรั่ง สตรอเบอรี่ แอปเปิล เชอรี่ ต้นหอมผักชีไม่มี <laughs> ต้นหอมผักชีไม่มี เออ นี่แหละ แล้วดูนะ บ้านชาวสวนชาวไร่ที่นี่ ดูสะอาดเรียบร้อย เป็นระเบียบ ทุกคนมาดูดอกฝิ่น สีแดงๆอ่ะ อุ้ย สวยอ่ะ บุกเข้าไปไม่ได้เนาะ ฟังเสียงนกนะคะ ปกติเลิกเที่ยงครึ่งวันนี้ได้เลิก สิบเอ็ดโมง เพราะว่า มีคนมาตรวจ แก๊สนะคะ ท่อแก๊สนะเขาก็จะมาตรวจ แล้วแหม่มต้องรีบทำอาหารให้เสร็จวันนี้ ก็เลยทำอาหารเสร็จเร็ว ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็ได้กลับบ้านก่อน ที่เหลือพี่เลี้ยงเด็กเขาก็จะทำต่อค่ะ หมายถึงว่าตักเสิร์ฟให้เด็กๆ แล้วเก็บกวาดเช็ดถูก็จะทำให้แหม่ม พอดีมีชั่วโมงเกินอยู่หลายชั่วโมงนะคะ ก็เลยได้กลับบ้านก่อน ทุกคนข้างหลังสีแดงๆเนี้ยเป็นดอกฝิ่นนะคะ แหม่มไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นทุ่ง เป็นทุ่งข้าวสาลีนะ ไม่สามารถ เอ่อ เดินบุกเข้าไปได้นะคะ แต่เดี๋ยวพยายามจะซูมให้ดูนะ ดูหน้าคนเพิ่งเลิกงานอย่าดู อือหือ ธรรมชาติสุดๆเลยทุกคน แต่ถามว่าให้มาซื้อบ้านอยู่แถวนี้มาไหม คงไม่มา <laughs> คงไม่มา เพราะว่าอยู่ในเมืองดีกว่า แล้วออกมาเที่ยวข้างนอกเนี่ย แล้วก็ฟังเสียงนก คุยกันเจี้ยวจ้าวเลย อันนั้นดอกฝิ่นนะคะ ก็ปลูกไว้ตรงกลางเลยอ่ะ แหม บุกเข้าไปไม่ได้ แล้วนี่ก็ เป็นทุ่งข้าวสาลีนะคะ นี่ใกล้จะเกี่ยวได้แล้วมั้งนี่ ดูสิทุกคน สวยไหม สวยมากเลยเนาะ ทางนี้แหม่มขับรถผ่านบ่อยไม่เคยเดินเข้ามานะคะ แต่เห็นคนเดินจูงน้องหมามาเดินเที่ยวทุกวันเลย วันนี้มีโอกาสก็เลยพาเพื่อนๆพี่ๆมาเดินดูด้วยกันนะคะ นี่คือครั้งแรกของแหม่มที่เข้ามาเดินในนี้นะคะ ข้างหลังป่านั้นน่ะ เป็นออโตบานนะ ออโตบานก็คือทางด่วนที่รถวิ่งเยอะๆอ่ะ แต่ดูสิ ไม่มีเสียงดังมากมายเลย แล้วก็อากาศบริสุทธิ์สะอาดสดชื่นมาก นะพูดแล้วก็อวยเยอรมันอีก <laughs> นี่แหละค่ะเพื่อนๆพี่ๆ Life in Germany ของแหม่มกะปิ บางวันก็เศร้าก็แย่ก็เหงา บางวันก็ร้องไห้ บางวันก็หัวเราะ บางวันก็มีความสุข บางวันก็เป็นทุกข์ บางวันก็ประสบความสำเร็จ บางบางวันก็ล้มเหลว อืม มีหลายรสชาติจริงๆอ่ะ
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
โอ้ ดีงามมากดูสิ มีที่นั่งด้วยอ่ะเขาเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยปะเราไปฉลองกัน นี่ไม่ทำเสร็จใหม่ๆหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่เคยมา โอ้ไม่ใหม่หรอกเนาะ มา นั่งเมากันตรงนี้ดีกว่าคนไม่ต้องพูดมาก เจ็บคอ ดูวิวเอาแล้วกัน
You keep stalling, I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are
Tschüss. Tschüss. <laughs> มีคนมาเดินกับน้องหมานะคะ คนนี้เป็นผู้หญิงน้องหมาน่ารักโอเค
knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องแหม่มกะปิ ก็หวังว่าหลายๆคนคงชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแหม่มกะปิด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ